Everyday Think สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องของพลังของคำมั่นสัญญา คุณเคยให้คำสัญญากับใครไว้ไหมครับ หรือคุณเคย ให้คำสัญญากับตัวเองไว้ไหม คุณเคยผิดคำสัญญาหรือเปล่า คุณเคยสัญญาว่าจะไปที่นี่ ตอนนี้ เวลานั้น เวลานี้ หรือที่ไหน กับใคร กับตัวเอง กับคนอื่น คนที่คุณรัก แล้วบางที คุณก็ทำได้ตามคำมั่นสัญญา บางครั้งก็ไม่ได้ ความรู้สึกต่างกันไหมครับ เวลาคุณทำตามคำสัญญาได้ คุณพอใจกับมันหรือเปล่า ว่าฉันทำตามสัญญาแล้วนะ ฉันทำสิ่งนี้ได้ตามคำสัญญาแล้วนะ หรือว่า ขอโทษด้วยครับ ไม่สามารถไปได้ หรือบางครั้งก็ไม่ได้บอกด้วยซ้ำ แต่ ลึกๆคุณรู้สึกว่า ฉันผิดสัญญานะเนี่ย ฉันพลาดอะไรไปหรือเปล่า มันส่งผลกระทบต่อชีวิตยังไง คือถ้าคุณทำตามคำสัญญาได้เนี่ย คุณจะรู้สึกดีใช่ไหมฮะ คุณจะรู้สึกว่าวันนั้นเนี่ย คุณ success อะไรบางอย่าง คุณ accomplish หรือผ่านอะไรบางอย่างไปได้ คุณทำสำเร็จบางอย่าง คุณก็จะรู้สึกดีในวันนั้น อย่าง คำพูดของ ทหารเรือนะฮะ คือผม จำได้ดีเลย เขาจะพูดว่า ถ้าตื่นมา สิ่งแรกที่คุณต้องทำก็คือการเก็บที่นอน ที่จริงการทำแบบนี้มีจิตวิทยาอยู่นะฮะ คือคนอื่นอาจจะเป็นใช้วิธีอื่นก็ได้นะครับ ถ้าคุณตื่นมาแล้วคุณเก็บที่นอน นั่นหมายความว่าคุณ success หนึ่งอย่างแล้วใช่ไหมครับ คุณเก็บที่นอนเสร็จ นั่นหมายความว่าวันนั้นคุณจะดึงดูด ความสำเร็จมากมายแน่นอนครับ คุณจะค่อยๆดึงดูดมัน คุณจะทำสิ่งต่อไปสำเร็จมากขึ้นเรื่อยๆ คุณจะทำสิ่งนี้ดีขึ้นเรื่อยๆ คุณจะทำเรื่องอื่นๆดีขึ้นเรื่อยๆ ลองดูนะฮะ อาจจะเริ่มจากการเก็บที่นอน เก็บหมอน ซักผ้า อ่านหนังสือ หรือเริ่มต้นด้วยการแปรงฟันอาบน้ำก็ดีแล้วครับ ลอง คือผมไม่ได้แอนตี้การใช้โทรศัพท์นะฮะ คือบางคนมีธุระมีงานต้องทำการติดต่องานเนี่ยผ่านโทรศัพท์ ผม respect ตรงนั้นนะฮะ ว่าคุณเป็นคนขยันทำงาน คุณตั้งใจทำงานนะ คุณเต็มที่กับงานมาก ถึงขั้นตื่นขึ้นมาก็ยังอยากทำ แต่เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าสมมุติว่าขอแค่ 1-5 นาทีเนี่ย คุณเริ่มทุกอย่าง หรือบางอย่างเนี่ย ก่อนที่จะจับโทรศัพท์ขึ้นมา เริ่มลอง ผมทำนะฮะ เก็บที่นอน ล้างหน้า แปรงฟัน ค่อยเริ่มหยิบโทรศัพท์ก็ได้ หรือบางคนอาจจะอ่านหนังสือนะฮะ บางคนอาจจะเป็นนิสัยเลย ตื่นเช้าขึ้นมาอ่านหนังสือ ก่อนนอนอ่านหนังสือ ยอดเยี่ยมมากครับ ถ้าคำสัญญาที่ให้พลัง บางทีมันอาจจะเริ่มจากสิ่งเล็กๆก่อน วันนี้คุณสัญญากับใครไว้ คุณต้องทำอะไรให้เขาไหม หรือคำสัญญาที่ให้กับตัวเอง เล็กๆน้อยๆ ฉันจะไปถึงที่นี่ใน 10 นาที อะไรแบบนี้ บางทีมันอาจจะช่วยให้วันนั้นของคุณเป็นวันที่ดีก็ได้นะฮะ ผมกำลังจะไปหาคุณแล้วในอีก 5 นาที หรือเรานัดกันดูหนังเนี่ย บ่ายสอง บ่ายสามนะครับ หรือบ่ายสามนะฮะ 15 นาทีบวกลบ อะไรแบบนี้ คือถ้ามันเป็นไปได้แล้วคุณ success สิ่งที่ทำได้เนี่ย เป็นผลดีกับคุณแน่นอนฮะ แต่การสร้างพลังไม่ใช่แค่ด้านดีใช่ไหมฮะ บางทีพลังด้านลบก็เกิดขึ้นได้ ถ้าวันนี้คุณแบบ เฟลกับหลายๆอย่าง การกรองคำพูดหรือการพูดออกไปที่ฉันไม่น่าพูดแบบนั้นเลย ฉันสัญญากับตัวเองไว้แล้วว่าจะไม่พูดแบบนั้น แต่พอพูดออกมามันกลับ อาจจะไปทำร้ายใคร หรือทำร้ายที่สุดคือตัวคุณเอง เพราะถ้าคุณตระหนักรู้ที่สุด คนที่ได้รับสิ่งที่แย่ก็คือตัวคุณนะฮะ คุณอาจจะสัญญาไว้ว่าฉันจะไม่พูดคำนี้ ฉันจะไม่คิดแบบนี้อีกแล้ว แต่การทำให้มันดีก็คือต้องทำสิ่งที่ตรงข้ามครับ ก็คือคุณอย่าไปคิดถึงมัน คิดถึงมันให้น้อยที่สุด แล้วมันจะจางไปเอง หรือคิดในแง่ดีไว้เลย อ้าว อย่างน้อยมันก็น้อยลงแล้วนะ น้อยลงแล้วนะ ฉันรู้สึกได้ว่าฉันทำดีขึ้นแล้วนะ ยอดเยี่ยมครับ นั่นคือคำสัญญากับตัวเองนะฮะ คำสัญญากับผู้อื่นก็ยอดเยี่ยมเช่นกัน การใช้คำพูดในชีวิต นั่นก็เป็นสัญญาเหมือนกัน การใช้คำพูดที่ดีๆของคุณกับใครบางคน การให้กำลังใจคนอื่น หรือการไม่จะบางคนอาจจะไม่เก่งเรื่องพูดนะฮะ คุณอาจจะแค่แสดงออก รับฟังเขา หรือคอยอยู่ตรงนั้นเป็นเพื่อนเขาก็เพียงพอแล้ว บางทีการปลอบไม่จำเป็นต้องใช้คำพูดอะไรที่ดีนะฮะ แค่รับฟัง ความคิดที่เกิดขึ้นนะฮะ มันต้องความคิดดีๆที่เกิดขึ้น บางทีก็อาจจะพ่วงมาด้วยอคติ คุณอาจจะคิดว่าคุณคิดดี คุณมีแมสเซจที่ดี แต่คุณอาจจะมองผ่านข้อเท็จจริงหลายๆอย่างไปได้ คุณอาจจะพกความคิดที่มองคิดว่านี่คือความน่ากลัวของคนที่คิดว่าตัวเองดีที่สุดนะฮะ ก็คือลองนึกภาพนะครับ ถ้าเราถืออะไรบางอย่างไว้เนี่ย เป็นสิบสิบปีเนี่ย แล้วมีคนมาบอกว่าไอ้สิ่งที่คุณถืออยู่มันไม่ดีนะ เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ ส่วนใหญ่จะไม่วางนะ หรือบางทีมันอาจจะกลืนเป็นตัวคุณแล้วก็ได้ มันยากที่จะเอาออกหรือเอาออกไม่ได้เลยบางที มันอาจจะกลายเป็นชิ้นเดียวกับตัวคุณ ทั้งที่สิ่งนั้นเนี่ยคือสิ่งที่คุณแค่ถือฮะ ถือแต่มันไม่ใช่ตัวคุณ เหมือนกันครับ ถ้าคุณคิดว่าคุณยึดถือความดี สิ่งนี้ดี สิ่งนี้เนี่ย ฉันเชื่อมาตลอดชีวิตว่ามันดี แต่ถ้าสมมุติ มันอาจจะเป็นสิ่งที่เราอาจจะลืมมองมันอีกมุมหนึ่ง หรือเวลาผ่านไปมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีแล้วก็ได้ฮะ คนเขียนประวัติศาสตร์ คนเขียนเรื่องราวเนี่ย บางทีเนี่ยเขาอาจจะเป็นแค่ผู้ชนะในยุคนั้นนะฮะ เขาอาจจะไม่ใช่คนดีก็ได้ บางทีเราต้องเข้าใจหลายๆอย่าง อันนี้ผมไม่ได้จะพูดเรื่องอะไรฮะ ผมกำลังจะพูดว่าบางทีอคติของผมเหมือนกัน ผมคิดเหมือนกันว่าอคติที่เกิดขึ้น หรือความคิดที่เกิดขึ้นในหัวผมเนี่ย ในอีก10ปีข้างหน้า หรือ5ปีข้างหน้า หรือ20ปีข้างหน้า มันอาจจะไม่ใช่ความคิดที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้น ผมจะหมั่น เช็คตัวเอง วิเคราะห์ตัวเอง กับบริบทรอบข้าง กับสิ่งที่คนอื่นบอก กับสิ่งที่ผมอ่าน และความจริงที่เกิดขึ้น พยายามวิเคราะห์เสมอ ว่าสิ่งไหนดีเหมาะสมกับตัวผม หรือดี ทำให้คนอื่นสบายใจ จะหมั่นวิเคราะห์ตัวเอง แล้วก็ เขาเรียกอะไร เคลียร์ตัวเอง คลีนตัวเอง ทำความสะอาดความคิดตัวเองเสมอ พยายามหมั่นคิดว่าปีนี้เราเป็นอย่างนี้ไหม เราดีขึ้นไหม เรายอดเยี่ยมขึ้นไหมในช่วงเวลานี้ นั่นคือ พลังของคำมั่นสัญญาครับ และคำมั่นสัญญา ที่ผมเพิ่งพูดไปเมื่อสักครู่ ผมเชื่อว่าผมจะ ยัง จำได้นะ <laughs> เราไม่รู้ใช่ไหมล่ะ หวังว่าตัว ผมและคุณที่ยังอยู่ จะทำตามคำมั่นสัญญาและประสบความสำเร็จในทุกๆช่วงเวลานะครับ Everyday Think ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ